ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในส่วนของเรื่องตารางธาตุนะคะ ซึ่งเราอยากรู้ว่าในตารางธาตุปัจจุบันนะคะ เรามีวิวัฒนาการยังไง ถึงสร้างตารางธาตุออกมาให้เราเรียนหรือ เราได้พบเจอในปัจจุบันนะคะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านนะคะ ก็ได้เสนอเกี่ยวกับวิวัฒนาการของตารางธาตุนะคะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ท่านแรกนะคะ ในศตวรรษที่ 19 นะคะ โยฮัน เดอเบเรเนอร์นะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกนะคะ ที่ได้เสนอเกี่ยวกับตารางธาตุของเรานะคะ โดยโยฮันนะคะ ได้นำธาตุต่างๆที่พบในสมัยนั้นมาเรียงเป็นหมวดหมู่ โดยนำธาตุที่มีสมบัติคล้ายกันนะคะ มาจัดไว้ในหมวดหมู่เดียวกัน ก็คือหมู่ละ3ธาตุ โดยเขาใช้มวลอะตอมในการเรียงนะคะ โดยเรียงจากมวลที่มีขนาดน้อยไปหามวลที่มีขนาดมากนะคะ และธาตุแต่ละหมู่มวลอะตอมเฉลี่ยที่อยู่ตรงกลางนะคะ มวลอะตอมที่อยู่ตรงกลางจะเป็นค่ามวลอะตอมเฉลี่ย ของอีก2ธาตุนะคะ เขาจะเรียกกฎนี้ว่ากฎชุด3เรามาดูกันว่ากฎชุด3คืออะไร อันนี้ของโยฮันนะคะ คือเขานำธาตุที่มีคุณสมบัติที่เหมือนกันนะคะ เรียงตามมวลอะตอม อย่างกรุ๊ปแรก มีธาตุอะไรบ้าง ก็จะมีลิเธียม โซเดียม แล้วก็ K ก็คือโพแทสเซียม โดยเขาใช้มวลอะตอมก็คือในการเรียง ก็คือเลขมวลในการเรียงนั่นเอง เพราะเราเรียนไปแล้วเลขมวลคือเลขที่อยู่ข้างบน เอาลิเธียม โซเดียม แล้วก็โพแทสเซียมมาเรียงกันนะคะ อันนี้เป็น1ชุด เนี่ย 1ชุดก็คือมีอยู่3ธาตุ จากนั้นเอามวลอะตอม ก็คือเอามวลของอะตอมของตัวแรกกับตัวสุดท้ายนะคะ มาบวกกัน และหาร2 พูดง่ายๆก็คือการหาค่าเฉลี่ย ก็คือการหาค่าเฉลี่ย จากนั้นค่าเฉลี่ยที่ได้จะเป็นมวลอะตอมของตัวที่อยู่ตรงกลาง ก็คือเอา7บวก39เนี่ยก็คือเอามวลอะตอมของลิเธียม บวกกับมวลอะตอมของโพแทสเซียม แล้วหาค่าเฉลี่ยออกมาก็คือหารด้วย2จะค่าเฉลี่ยที่ได้จะเท่ากับมวลอะตอมของธาตุที่อยู่ตรงกลาง อันนี้เขาเรียกว่ากฎชุด3ก็คือจะมีค่าใกล้เคียง มวลอะตอมเฉลี่ยจะมีค่าใกล้เคียงกับมวลอะตอมของธาตุที่อยู่ตรงกลาง อย่างตัวที่2ก็คือ อย่างชุดที่2ก็คือมีแคลเซียม สตรอนเซียม แล้วก็แบเรียม ก็เอาตัวแรกก็คือเอา40เอา40ตัวแรกนะคะ มาบวกกับ37ตัวที่3แล้วก็หาค่าเฉลี่ยผลที่ได้จะมีค่าใกล้เคียงกับมวลอะตอมของตัวที่2 อันนี้เป็นการเสนอเกี่ยวกับการวางธาตุในตารางธาตุของโยฮันนะคะ อย่างอันนี้คือเหมือนกันก็เป็นตารางแสดงมวลอะตอมเฉลี่ยของธาตุบางกลุ่มตามกฎชุด 3 เท่านั้น แต่ของโยฮันก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้หมดในตารางธาตุได้ เพราะอาจจะมีข้อยกเว้นบางประการนะคะ เพราะฉะนั้นจึงมีนักวิทยาศาสตร์ท่านต่อมาที่เสนอเกี่ยวกับอะตอมนะคะ เกี่ยวกับการจัดธาตุลงในหมวดหมู่ในตารางธาตุ ในคศ 1866 ก็คือจอห์นนิวแลนด์นะคะ คือเขาได้จัดธาตุเป็นหมวดหมู่ต่างๆนะคะ โดยถ้าเรียงจากมวลอะตอม อันนี้ก็คือใช้เลขมวลเหมือนกัน โดยจอห์นนิวแลนด์บอกว่าถ้าเรียงธาตุตามมวลอะตอมจากน้อยนะคะ จากมวลที่น้อยไปหามวลที่มาก พบว่าธาตุที่ 8 จะมีสมบัติคล้ายกับธาตุที่ 1 เสมอ ก็คือเอาธาตุมาเรียงตามเลขมวลน้อยๆ และเขาพบว่าธาตุที่ 8 จะมีสมบัติคล้ายๆกับธาตุที่ 1 เสมอ แต่กฎชุดนี้ใช้ได้กับธาตุที่มีมวลอะตอมไม่เกินมวลอะตอมของแคลเซียมนะคะ ก็คือถ้าไม่เกินมวลอะตอมของแคลเซียมก็คือจะอยู่ที่ 1 ถึง 20 ธาตุแรกเท่านั้น ก็คือนอกจากนั้นเขาไม่สามารถที่จะใช้กฎนี้ได้ อันนี้เป็นตารางที่เขาทำให้ดูนะคะ โดยเรียงตั้งแต่ <coughs> ที่มวลน้อยๆ ก็คือเริ่มที่ลิเธียมนะคะ ลิเธียมเป็น 1 เราก็ไล่มา เบริลเลียม 2 โบรอน 3 คาร์บอน 4 ไนโตรเจน 5 ออกซิเจน 6 ฟลูออรีน 7 ต่อมาโซเดียมคือ 8 ซึ่งเขาบอกว่าตัวที่ 1 กับตัวที่ 8 จะมีสมบัติที่เหมือนกันนะคะ จากนั้นก็จับมาเรียงอีกรอบ แมกนีเซียมเป็น 1 2 3 4 5 ซัลเฟอร์ 6 คลอรีน แล้วก็ 7 โพแทสเซียม แล้วก็ 8 แคลเซียม เพราะฉะนั้น 1 กับ 8 จะมีสมบัติที่เหมือนกัน ถ้าเราดูในตารางธาตุนะคะ ก็คือธาตุ 1 กับ 8 นี้ ก็คือจะอยู่หมู่เดียวกัน ก็คือลิเธียมกับโซเดียมอยู่หมู่ที่ 1 แมกนีเซียมกับแคลเซียมอยู่หมู่ที่ 2 ถ้าธาตุที่อยู่ในหมู่เดียวกัน สมบัติของธาตุจะคล้ายๆกัน ก็คือจะมีคุณสมบัติที่เหมือนกันนะคะ อย่างถ้าเป็นโลหะก็คือจะเป็นโลหะที่เหมือนกัน แต่ของนิวแลนด์นะคะ ก็คือใช้ได้เฉพาะถึงเลขมวลที่แคลเซียมนั่นเอง ก็คือใช้ได้ถึงธาตุแคลเซียม ก็คือใช้ได้แค่ 20 ธาตุแรกนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับ ต่อมาก็คือไมเออร์ในคศ 1869 นะคะ ไมเออร์ก็คือได้จัดตารางธาตุเป็นหมวดหมู่ อันนี้ก็คือนำมวลอะตอม ก็คือมาเขียนกราฟซึ่งสัมพันธ์กับสมบัติทางกายภาพต่างๆของธาตุ และกราฟที่ได้เขาพบว่ามีสมบัติต่างๆของธาตุ ก็คือจะเพิ่มขึ้นแล้วลดลง แล้วเพิ่มขึ้นอีกซ้ำๆเป็นช่วงๆ เมื่อมวลอะตอมของธาตุเพิ่มขึ้น พูดง่ายๆก็คือเขาจัดธาตุตามมวลอะตอมแล้วมาเขียนกราฟ ซึ่งให้สัมพันธ์กับสมบัติทางกายภาพของธาตุนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีช่วงที่เพิ่มขึ้นและลดลง เพิ่มขึ้นและลดลง ก็คือซ้ำๆแบบนี้เมื่อมวลอะตอมของธาตุเพิ่มขึ้น ซึ่งในห้วงเวลาเดียวกันนั้นนะคะ เมนเดเลเอฟนะคะ ก็คือเป็นนักเคมีชาวรัสเซียนะคะ ได้เสนอการจัดตารางธาตุออกมาในลักษณะที่คล้ายๆกันกับของไมเออร์นะคะ โดยพบว่าสมบัติต่างๆของธาตุจะมีความสัมพันธ์กับมวลอะตอม ในที่นี้ยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับมวลอะตอมอยู่นะคะ โดยเขาบอกว่าสมบัติต่างๆของธาตุนั้นจะมีความสัมพันธ์กับมวลอะตอมของธาตุ เขาจะเรียกกฎนี้ว่ากฎพีริออดิก กฎพีริออดิกก็คือสมบัติของธาตุจะเป็นไปตามมวลอะตอมของธาตุ โดยมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นช่วงๆตามมวลอะตอมที่เพิ่มขึ้น ถ้ามวลอะตอมเพิ่มขึ้นสมบัติของธาตุอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็คือกฎของพีริออดิกที่เมนเดเลเอฟบอกนั่นเอง ซึ่งจากที่เขาได้บอกเขาก็มีการจัดธาตุลงในตารางธาตุนะคะ ซึ่งการระบุหมู่เขาจะใช้เลขโรมันในการระบุ โดยช่องว่างที่เขาเว้นไว้นะคะ ก็คือช่องอย่างนี้ ช่องว่างที่เว้นไว้ก็คือตำแหน่งของธาตุที่ยังไม่ได้ค้นพบในสมัยนั้นนั่นเอง คือก็จะเว้นตำแหน่งนี้ไว้ เพื่อการค้นพบของนักวิทยาศาสตร์ท่านต่อๆไปก็จะได้เอามาบรรจุลงในตารางธาตุ ส่วนตำแหน่งของธาตุในตารางธาตุนั้นจะสัมพันธ์กับธาตุ ซึ่งตำแหน่งนั้นจะสัมพันธ์กับสมบัติของธาตุนะคะ หมู่หนึ่ง ธาตุในหมู่หนึ่งก็ต้องมีสมบัติที่คล้ายเคียงกันนะคะ ซึ่งจะเป็นการทายทำนายสมบัติล่วงหน้าของธาตุนั้นได้ ตรงไหนที่เขายังไม่พบเจอเขาก็จะเว้นว่างไว้นะคะ ก็คือ จากนั้นนะคะในตารางธาตุเขาก็จะสัมพันธ์กับสมบัติของธาตุก็คือถ้าค้นพบธาตุใดมีสมบัติคล้ายกับหมู่หนึ่งก็จะมาบรรจุในหมู่หนึ่งคล้ายสมบัติของธาตุหมู่ที่5แล้วก็บรรจุลงในหมู่ที่5นั่นเอง อันนี้เป็นแนวคิดของเมนเดเลเอฟนะคะ ซึ่งการจัดตารางธาตุของเมนเดเลเอฟนั้นถ้ายึดการเรียงตามมวลอะตอมก็คือจากน้อยไปมากอย่างเคร่งครัดนั่นเองก็คือจะทำให้ธาตุบางธาตุซึ่งมีสมบัติแตกต่างกันนะคะจะอยู่ในหมู่เดียวกัน จึงทำให้ต้องยกเว้นนะคะทำให้ต้องยกเว้นไม่เรียงตามมวลอะตอมบ้าง ก็คือบางธาตุที่มีสมบัติที่แตกต่างกันนะคะแต่เอามาอยู่ในหมู่เดียวกันนั้นเขาต้องทำการยกเว้นก็คือเขาอาจจะไม่เรียงตามมวลอะตอมอาจจะเรียงตามสมบัติต่างๆหรือแม้แต่เรียงตามเลขอะตอมนั่นเอง แต่เมนเดเลเอฟก็ไม่สามารถให้เหตุผลว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะคะทำไมถึงต้องเรียงลำดับธาตุเช่นนั้น ทำไมถึงต้องเว้นว่างไว้นะคะ ซึ่งก็ยังไม่อาจจะไม่มีความเข้าใจในเกี่ยวกับโครงสร้างของอะตอมมากพอนั่นเอง ก็คือเขาอาจจะบรรจุได้ แต่บางธาตุในหมู่นั้นในหมู่เดียวกันสมบัติอาจจะไม่เหมือนกันนั่นเอง ต่อมานะคะนักวิทยาศาสตร์จึงได้สร้างแนวคิดใหม่ที่ว่าตำแหน่งของธาตุในตารางธาตุก็คือไม่ควรขึ้นอยู่กับมวลอะตอมอย่างเดียวนะคะแต่ควรขึ้นอยู่กับสมบัติอื่นๆที่สัมพันธ์กับมวลอะตอมนั่นเอง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คนนี้ก็คือเฮนรี่ โมสลีย์นะคะ โดยเฮนรี่ โมสลีย์นะคะก็คือเขาได้จัดเรียงธาตุตามเลขอะตอมอันนี้ก็คือตามเลขอะตอมก็คือจัดตามจำนวนโปรตอนนั่นเองโดยเรียงจากน้อยไปหามากดังนั้นในปัจจุบันนะคะกฎพีริออดิกนะคะก็คือจะมีความหมายใหม่ที่ว่า สมบัติต่างๆของธาตุนั้นขึ้นอยู่กับเลขอะตอมนะคะเลขอะตอมก็คือจำนวนของโปรตอนของธาตุ ก็คือจำนวนโปรตอนของธาตุนั้นและขึ้นอยู่กับ การจัดอิเล็กตรอนของธาตุเหล่านั้นด้วย ก็คือเฮนรี่ โมสลีย์นะคะก็คือเอาธาตุมาจัดเรียงใหม่นะคะโดยเขาจัดตาม เลขอะตอมของธาตุ ซึ่งของเมนเดเลเอฟเมื่อกี้เขาจัดตามเลขมวลนะคะก็คือมวลอะตอมแต่ โมสลีย์ก็คือจะจัดตามเลขอะตอมของธาตุ ซึ่งอันนี้เป็นตารางธาตุในปัจจุบันนะคะ ที่มดลี่ก็คือ ใช้เลขอะตอมในการจัดนะคะ ซึ่งเรียงจาก 1 2 ก็คือไล่มาเรื่อยๆ 1 ก็คือธาตุไฮโดรเจน 2 ก็คือธาตุฮีเลียม เราก็ไล่มาเรื่อยๆนะคะ จนปัจจุบันนี้จะอยู่ที่ 118 ธาตุ ก็คือ OG โอกานิซอนนะคะ ก็คืออยู่หมู่ที่ 8 ของกลุ่ม A อันนี้เป็นลักษณะการจัดเรียงธาตุนะคะ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเราจะจัดเรียงธาตุตามเลขอะตอมของธาตุนะคะ ในปัจจุบันนี้จะจัดตามเลขอะตอม อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของตารางธาตุในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันนะคะ การจัดธาตุเราเรียงตามเลขอะตอมก็คือเรียงจากน้อย ไปหามากนะคะ โดยธาตุที่น้อยสุดก็คือ ตรงนี้หมู่ที่ 1 ก็คือไฮโดรเจน โดยการแบ่งธาตุเป็นหมู่ หมู่ก็คือเป็นแนวตั้ง อันนี้ก็คือเป็นหมู่ เนี่ย หมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 7 หมู่ 8 จะมีทั้งหมดอยู่ 18 หมู่นะคะ แต่ก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มก็คือกลุ่ม A พวกนี้คือกลุ่ม A ส่วนตรงนี้นะคะคือกลุ่ม B หมู่ก็คือเป็นแนวตั้ง ให้นักเรียนจำนะ หมู่ก็คือเป็นแนวตั้ง ส่วนเป็นคาบ คาบก็คือแนวนอน เนี่ย อันนี้ 1 คาบ 2 คาบ 3 คาบ 4 คาบ 5 คาบ 6 คาบ 7 คาบ มีทั้งหมด 7 คาบนะคะ และธาตุทั้งหมดที่ค้นพบในตารางธาตุก็คือมีที่ 118 ธาตุที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ การให้หมายเลขแก่ธาตุต่างๆนะคะ ก็คือจะนิยมใช้เป็น 2 ระบบ ก็คืออาจจะใช้เป็นเลขอาราบิก หรือใช้เลขโรมันในการแบ่งหมู่ ซึ่ง การแบ่งธาตุเขาแบ่งเป็น 2 กลุ่ม เมื่อกี้ก็คือเป็นกลุ่ม A กับกลุ่ม B กลุ่ม A ก็คือตรงนี้ แต่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ก็คือด้านบน นี้เป็นกลุ่ม A เนี่ย อย่างนี้ 1A 2A 3A 4A 5A 6A 7A 8A อันนี้เป็นกลุ่ม A อันนี้เป็นกลุ่ม B กลุ่ม B ก็เหมือนกันนะคะ โอเคเนาะ ในกรุ๊ป A กรุ๊ป A ก็คือตรงนี้ ตรงที่ 1A 2A โดยในกรุ๊ป A เราจะเรียกมันว่าธาตุ representative หรือธาตุหมู่หลัก ก็คือถ้าเราจะได้เรียนในส่วนของเคมีส่วนมากเราจะเรียนธาตุหมู่ A เป็นหลักนะคะ ก็คือธาตุ representative ได้แก่ธาตุในหมู่ A ทั้งหมดจะมีอยู่ 8 หมู่ โดยจะมี 2 หมู่อยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะคะ 2 หมู่ก็คือหมู่ 1 กับหมู่ 2 เนี่ย 2 หมู่ตรงนี้ และ 6 หมู่อยู่ฝั่งทางขวามือ อันนี้คือหมู่ 3 4 5 6 7 8 โอเคนะ กรุ๊ป A 2 หมู่อยู่ฝั่งทางซ้าย และอีก 6 หมู่อยู่ฝั่งทางขวา ก็คือมีอยู่ 8 หมู่ โดยถ้าเราแบ่งนะคะ ถ้าสีชมพูก็คือจะเป็นโลหะ ถ้าเราแบ่งโดยรวมนะ สีชมพูเราจะเรียกมันว่าธาตุที่เป็นโลหะ ส่วนตรงนี้สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเราจะเรียกมันว่าอะโลหะ สีเขียวก็คือกึ่งโลหะ อาจจะมีคนสังเกตว่าทำไมหมู่ 1 ถึงเป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็คืออันนี้คือธาตุไฮโดรเจน ไฮโดรเจนจะมีสมบัติคล้ายกับหมู่ 1 แล้วก็หมู่ที่ 7 นะคะ สมบัติใกล้เคียงกัน แต่ไฮโดรเจนจะมีมวลน้อย มวลอะตอมน้อยคือจะเป็นหมู่ 1 ก็คือจะอยู่ในกรุ๊ปหมู่ที่ 1โดยที่หมู่ 1 อันนี้เป็นลักษณะของตารางธาตุในปัจจุบันนะคะ โดยที่หมู่ 1 ก็จะมีเรียกชื่อเรียกเฉพาะของมัน เขาจะเรียกว่าโลหะอัลคาไลน์ เนี่ยตรงนี้ 1A เราเรียกมันว่าโลหะแอลคาไลน์ ซึ่งโลหะแอลคาไลน์นะคะ ก็คือก็มีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยา ก็คือเป็นโลหะทั้งหมด ในหมู่ 1 ก็คือจะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 1 เวเลนซ์อิเล็กตรอนเราเรียนไปแล้ว เวเลนซ์อิเล็กตรอนก็คือเป็นตัวที่ระบุหมู่ของธาตุ เป็นอิเล็กตรอนวงนอกสุดที่ระบุหมู่ อย่างหมู่ 1 ก็มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 1 หมู่ 2 ก็เท่ากับ 2 หมู่ 3 ก็เท่ากับ 3 ก็คือไล่ไปจนถึงหมู่ที่ 8 เวเลนซ์อิเล็กตรอนก็จะเท่ากับ 8 นั่นเอง ส่วนหมู่ 2 หมู่ 2A เราเรียกมันว่าโลหะ alkaline earth หมู่ 2 ก็เป็นโลหะเหมือนกัน ส่วนหมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 5 ก็ไม่มีชื่อเรียกนะคะ ก็จะมีในหมู่ 3ในหมู่ 3 ก็จะประกอบด้วยโลหะแล้วก็อโลหะ อย่างโลหะก็คือจะมี B โบรอน แล้วก็อโลหะก็คือพวกอลูมิเนียมพวกนี้นะคะ หมู่ 4 ก็คล้ายๆกัน แล้วก็หมู่ 6 หมู่ 6 ก็จะมีธาตุพวกกึ่งโลหะอยู่ด้วย ตรงนี้เป็นขั้นบันไดนะคะ เราจะเรียกมันว่ากึ่งโลหะ เป็นตัวกั้นระหว่างโลหะกับอโลหะ ส่วนหมู่ที่ 7 ก็คือ F เนี่ยฟลูออรีน หมู่ที่ 7 เราเรียกมันว่า ธาตุไฮโดรเจน หมู่ที่ 7 ก็คือธาตุไฮโดรเจน อันนี้มีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยา หมู่ 7 เรียกว่าธาตุไฮโดรเจนนะคะ เป็นอโลหะที่มีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยามากที่สุด ก็คือมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ 7 ก็คือดึงดูดอิเล็กตรอนได้ดีนั่นเอง ส่วนหมู่ 8 ก็คือฮีเลียม 8A เราจะเรียกมันว่าแก๊สเฉื่อยหรือแก๊สมีตระกูล ฟังชื่อของมันก็รู้แล้วว่าเฉื่อยก็คือไม่ทำปฏิกิริยากับธาตุอื่นนะคะ อันนี้ก็คือไม่ทำปฏิกิริยา ไม่ทำปฏิกิริยากับธาตุอื่น เพราะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนครบ 8 แล้วนะคะ ตามกฎออกเตตนั่นเอง ต่อมาเรามาดูกรุ๊ป B กรุ๊ปที่ 2 ก็คือเราจะเรียกมันว่าธาตุ transition ธาตุ transition ได้แก่ธาตุในกรุ๊ป B ทั้งหมด ในกรุ๊ป B เนี่ย ตรงที่เราอันนี้ไว้นะคะ ในกรุ๊ป B เราจะมีทั้งหมดอยู่ 10 หมู่นะคะ ก็คือจะอยู่ส่วนกลางของธาตุนะคะ อยู่ระหว่างตารางธาตุหมู่ A ฝั่งซ้ายขวาคืออยู่ตรงกลาง เราเรียกมันว่าโลหะ transition ซึ่งเป็นโลหะทั้งหมด โลหะ transition ที่ นักเรียนควรจะทราบนะคะ ในหมู่ B ก็จะมีพวก zinc ก็คือสังกะสี Hg Mercury ก็คือธาตุปรอท หรือ Fe iron ก็คือธาตุเหล็ก Cu copper คือทองแดง อันนี้เป็นกรุ๊ปโลหะ transition นะคะ ที่นักเรียนควรรู้นะคะ แล้วในธาตุ transition ก็จะแบ่งเป็น อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ inner transition นะคะ ธาตุ inner transition นะคะ ได้แก่ธาตุบางส่วนในคาบที่ 6 ซึ่งนำมาเขียนแยกไว้ 2 แถวด้านล่างของตารางธาตุนะคะ โดยเขาจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มก็คือธาตุแลนทาไนด์กับแอคทิไนด์นะคะ ก็คือตัวที่อยู่ตรงนี้ เนี่ย ก็คือเป็นโลหะ transition ถ้าในตารางธาตุเราจะเจอ มันจะแยกออกมาอยู่ข้างล่างนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นแลนทาไนด์ อันนี้ก็คือ กลุ่มที่เป็นแลนทาไนด์แล้วก็ แอคทิไนด์นั่นเอง ก็คืออยู่ในกรุ๊ปของกรุ๊ป B ก็คืออยู่ในธาตุ transition ก็คือจะแบ่งมาเป็น 2 แถวข้างล่างนะคะ ก็คือแลนทาไนด์กับแอคทิไนด์ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้ต่างๆแล้วระหว่างวิวัฒนาการของตารางธาตุนะคะ ว่าวิวัฒนาการของตารางธาตุนะคะ เป็นมายังไง มีวิวัฒนาการยังไงถึงทำให้เราได้เอามาศึกษาในตอนนี้นะคะ ซึ่งตารางธาตุในปัจจุบันก็คือจะมีทั้งหมดอยู่ 118 ตารางธาตุนั่นเอง วันนี้นะคะก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันในครั้งหน้านะคะ